ตอนนี้สามเณรวาดกำลังสิท่องบทสวดมนต์ เพื่อเป็นการท่องจำ ตอนนี้หลวงพ่อเพิ่นให้เจ้าขึ้นบทใดล่ะตอนนี้
นมการสิทธิคาถาครับ
คำต้นคือหยัง โย จักขุมา
โย จักขุมา โม
ลองว่าเบิ่ง
โย จักขุมา โมหะมะลาปะกาโท สามัง วะ พุทโธ สุคะโต วิมุตโต มารัสสะปาสา วินิโมจะยันโต ปาเปสิ เขมัง ชะนะตัง วินะยัง พุทธัง วะรันตัง สิระสา นะมามิ โลกัสสะ นาถัญจะ วินะยะกันจะ ตันเตชะสา เต ชะยะสิทธิ โหนตุ สัพพันตะรายา จะ วินัสสะเมนตุ ธัมโม ชะโช โย วิยะ ตัสสะ ทัสเสสิ โน ทัสเสสิ โลกัสสะ วิสุทธิมัคคัง นิยยานิโก ธัมมะธะรัสสะ ธารี สาตาวะโห สันติกะโร สุจิณโณ ธัมมัง วะรันตัง สิระสา นะมามิ โมหัปปะทาลัง อุปสันตะทาหัง ตันเตชะสา เต ชะยะสิทธิ โหนตุ สัพพันตะรายา จะ วินัสสะเมนตุ สัทธัมมะเสนา สุคะตานุโค โย ฮอด
เอาไป สัทธรรมไป
สัทธัมมะเสนา สุคะตานุโค โย โลกัสสะ ปาปูปะกิเลสะเสตะ สันโต สะยัง สันตินิโยชะโค จะ สวากขาตะธัมมัง วิชิตัง กะโรติ สังฆัง วะรันตัง สิระสา นะมามิ พุทธานุพุทธัง สะมะสีละทิฏฐิง ตันเตชะสา เต ชะยะสิทธิ โหนตุ สัพพันตะรายา จะ วินัสสะเมนตุ
นี่เบิ่งหนังสือผัดว่าบ่ค่า บาดบ่เบิ่งเบิ่งบาดเอา ปิดหนังสือไว้เบิ่ง
มันบ่ได้บ่
ตัวสุดท้ายครับ
สัทธัมมะเสนา สุคะตานุโค โย นุโค โย
เดี๋ยวเบิ่ง บ่เบิ่งหนังสือเด้นี่
โลกัสสะ ปาปูปะกิเลสเสตะ ผมฮอดส่ำนี้ครับเมื่อวาน
โอ้ เจ้าฮอด โอ้ ตัวสุดท้ายน่ะ ตอนสุดท้าย สัทธัมมเสนา สุคะตานุโยโค โลกัสสะ ปาปูนี่บ่
ครับ
ฮอดหั่น
สิเฮ็ดให้มันจบแล้วครับ
เอา มื้อนี้ก็ต้องให้มันจบแหละเนาะ เวลาเบิดมื้อ มื้อนี้วันเสาร์บ่ได้เรียน แต่ว่าข้อย หลวงพี่บอกให้เจ้ามาพี้ตั๊ว มาหัดว่าอยู่ผู้เดียว ว่าไป คืออย่างหลวงพ่อเพิ่นให้โอวาทเมื่อคืนนี่ ก็จั่งซั่นน่ะ เอาวิชาเพิ่นให้โอวาทใช้กับตัวเจ้าของให้มันเป็น ต่อเบิ่งตัวนั้น
ต่อจากนั้นครับ
เออ หม่องเจ้าฮอดนะ ว่า Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā.
Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu.
เจ้าว่าจัก คันเจ้าสิเอาเบิดนี่ มันใช้เวลาโดนนี่ เจ้าสิเอาจักสามบรรทัดบ่
เอาครับ
หรือจะเอาเบิดเลย
เอาเบิดเลยครับ
เอาเบิดเลยนี่ หัว ต้องใช้ความขยันแหน่จักหน่อย อาจจะ 20 รอบ 30 รอบพู้นแหล้ว เริ่มแต่สัทธรรมไปเลย
เอาตาเขานี่ผมจำได้อยู่ครับ
จำ มันสิมีคำเปลี่ยนอยู่เด้ สังฆัง แม่นบ่ พุทธานุพุทธัง สมสีททิฏฐิง ตันเตสสา เต ชยสิทธิ ต้นคำเปลี่ยนคือพุทธานุพุทธัง ลองสัทธัมมเสนา ไล่ลงมาเลย
Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ
sirasā namāmi
buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu.
ตัวลง ตัวลง จะว่าอะไรแล้ว แม่นบ่
ครับ พวกนี้ได้
นั่นน่ะ บัดนี้นะ เริ่มแต่สัทธรรมลงไปหาพุทธานุพุทธังเลยนะ สมสีททิฏฐิงนี่นะ
ข้างพุทธานุพุทธังผมก็ได้แล้วครับ
ได้แล้วบ่
ครับ
โอ้ เดี๋ยวตัวเรื่องนี้
เหลือแต่พวกเครื่องครับ
สังฆังวรันตังนี่
ครับ ฮอดสังฆัง
โอ้ ก็ได้แต่สัทธัมมเสนาด้วยนะ
Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā
10 20 รอบ 30 รอบ
Santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi. Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi. Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi.
มาปิดหนังสือเบิ่ง ต่อพุทธานุพุทธังก่อน สัทธรรม
สัทธรรมครับ
ไล่ลงไปเลย สุด
Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā
สันโต
สันโต
สยัง สันโตสยัง
สันโตสยัง
สันตินิโย
สันโตสยังสันตินิโยสสวากขา
สันโตสยังสันตินิโยสโกเลย
สันโตสยังสันตินิโยสโก
จะสวาก
จะสวากขาตธัมมังวิชิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธาสมสีรทิติงตันเตสสะเตชิยสีติโหตุสัพปันตรายาจะวินาศเมนตุ
เปิดหนังสือเปิดหนังสือว่าก่อนติดมองนี่นี่เห็นบ่ นี่ สันโตสยังสันตินิโยจะสโกนี่แหละ ติดมองนี้
สันโตสยังสันตินิโยสโก
จะสวาก
จะสวาก
จะสวาขาตธรรมัง ติดมองหันไล่แต่มองหัน
สันโตสยังสันตินิโยจโกสันโตสยังสันตินิโยจโกสันโตสยัง
สโกเลย
สโก สโกสันตินิโยส
สันตินิโยสโก
สันตินิโยสโกสโกสโก
สันโตสยังสันตินิโยสโก
สันโตสันตินิโยสโก สันโตสันโต
สยังสันตินิโยสโกจะสวาก
สันโตสยังสันตินิโยสโก
ต้องต่อไปจะสวากขาตธรรม
นิโยสโกสสวาคาตธัมมังวิชิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุท
ว่าตัวนี้จะว่าขาดเหมือนแต่ธรรมเสนาสุขตานุโยโคนุโคโย
ติด ค่ะ
สุขตา สุขตานุโคโย
สุขตานุโคโยสุขตานุโคโยสุขตานุโคโย
อะไรอะไรไปเรื่อยๆเลยเปิดหนังสือว่ามาสักก่อนจะเศร้า30เศร้าดอกก็ได้นับเอานับในใจเลยเศร้าดอก
สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาปูปกิเลสเสตาสันตยัง
สันโต
สันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาคาตธัมมังวิชิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีรทิติงตันเตตสาเตชีสีติโหตุสัพพันตรายาจะวินาศเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาภูปกิเลสเสตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาคาตธัมมังวิชิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสี
สมสี
สมสีรทิติงตันเตสสาเตชีสิติโหตุสัพพันตรายาจะวินาศเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาภูปกิเลสเสตาสันโตสยังสันตินิโยชโกสสวาคาตธัมมังวิชิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีรทิติงตันเตสสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินัสเมนตุ
ว่า เป็นตาได้อยู่แล้วเนาะ
ได้ครับ
<laughs> ปิดกล้องนะ
เอาใช่ไหมครับ
เอาไว้ถ้ารับชมคลิปหน้า
ก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้เด้อครับ
เออ ผมจะอ่านหนังสือไปเลย
ผมจะอ่านหนังสือต่อ
เออ สามเณรบาท เป็นตะคองไว้อยู่ดอก ครูบาอาจารย์เพิ่นอันนี้อยู่ พี่น้องญาติโยมเข้ามารับชมในคลิปนี้ ก็มีความสุขความเจริญเด้อ ลำดับไม่ว่ากันทุกผู้ทุกคน สาธุ สาธุ สาธุ